ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเพนนภามงคลสละนะคะ ชื่อเล่นชื่อเพนค่ะ ตำแหน่ง Accounting Manager นะคะ ตอนนี้ดูแลทีม Finance and Accounting อยู่นะคะ อยู่บ้านเลขที่ เจ็ด ชั้น สาม ค่ะ ตอนนี้ก็จะอยู่ในชั้นบรรยากาศของชั้น สาม ที่น้องๆกำลังทำงานกันอยู่
ทีมที่ทำอะไรบ้างครับ
ทีมของพี่ก็จะดูแลเกี่ยวกับด้านบัญชีการเงินนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินก็จะเป็นเรื่องการเก็บเงินลูกค้า การจ่ายเงินให้ซัพพลายเออร์ แล้วก็ในส่วนของทีมบัญชีก็จะเป็นการปิดงบการเงิน เตรียมรายละเอียดปิดงบการเงิน
บรรยากาศในทีมเป็นยังไงบ้างครับ
บรรยากาศในทีมบางช่วงก็จะเงียบๆ ก็ทำงานต้องใช้สมาธิกัน พอบางครั้งอาจจะมีการ brainstorm หรือการแชร์ไอเดียกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการคุยกันเป็นบางครั้ง
ให้พี่เพนช่วยแนะนำน้องๆในทีมได้ไหมครับ
ตอนนี้ในทีมของเรานะคะก็จะมีอยู่ สาม คน ก็จะแบ่งเป็นในทีมของลูกหนี้ด้านเก็บเงิน แล้วก็มีทีมการตั้งหนี้เพื่อเตรียมจ่ายเงิน ก็จะมีทีมจ่ายเงินทำเช็คโอนเงินให้กับซัพพลายเออร์ คนแรกก็คือเรื่องการเก็บเงินนะคะ ซึ่งสำคัญมากในเรื่องของการวางบิลนะคะ ก็จะเป็นคุณบูมนะคะ เดี๋ยวให้คุณบูมชื่อเล่นชื่อบูม เดี๋ยวแนะนำตัวเองอีกทีหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับบูมนะครับจากทีมบัญชีนะครับทำหน้าที่เกี่ยวกับดูแลลูกหนี้นะครับก็คือเรื่องวางบิลเรื่องเก็บเงิน ของลูกหนี้ครับ ก็มีติดตามหนี้มีวางบิลมีคุยกับทางลูกหนี้เรื่องดีลการรับเงินครับแล้วก็มีการเอาเงินเอาเช็คเข้าธนาคารครับบรรยากาศการทำงานของทีมนะครับ feel แบบชิลๆนะครับไม่ไม่ไม่ได้เคร่งมากเหมือนบัญชีที่อื่นนะครับในเวลาทำงานนะครับก็จะมีช่วงที่แบบ deep ลงไปเลยก็คือแบบตั้งใจทำงานกันทุกคนแล้วก็พอมีเคสหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมาถกกันมาคุยกันแล้วก็มีช่วงที่คุย relax ก็ผ่อนคลายตามปกติครับ
โอเคค่ะ อันนี้ฝั่งด้านรับแล้วนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของด้านจ่ายนะคะ ในการตรวจสอบเอกสารในการจ่ายเงินนะคะ
เอ่อสวัสดีค่ะพี่การนะคะอยู่บัญชีก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการจ่ายทั้งหมดจะเป็นทั้งจ่ายซัพพลายเออร์หรือว่าจะเป็นทั้งค่าใช้จ่ายทั่วไปของสำนักงานนะคะก็คือพี่มีหน้าที่ในการตั้งหนี้แล้วก็จะส่งต่อให้ทางการเงินเขามีหน้าที่จ่ายนะคะก็ภาพรวมของพี่จะดูเกี่ยวกับฝั่งจ่ายทั้งหมดทั้งที่ทั้งจ่ายให้น้องทั้งจ่ายค่าใช้จ่ายสำนักงานจ่ายให้กับซัพพลายเออร์ทั้งหมดก็จะเป็นพี่ค่ะ
ใครที่จะส่งเบิกเงินนะคะ ถ้าคนนี้ไม่ให้ผ่านก็คือส่งไปทำจ่ายไม่ได้นะคะ ถ้าเอกสารไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้องหรือยังไม่อนุมัติมาจะยังทำจ่ายไม่ได้นะคะ คือคนนี้คนเดียวเลยค่ะ
บรรยากาศในทีมของเราก็แยกเป็นช่วงแล้วกันค่ะในแต่ละวันก็คือช่วงเช้าอาจจะยุ่งๆหน่อยเพราะว่าเราจะต้องเคลียร์งานในแต่ละวันนะคะก็ช่วงบ่ายก็จะมีการวางแผนก็คุยงานกับทางพี่เพนว่าเราจะต้องมีงานส่วนไหนที่จะต้องปรับปรุงหรือว่าแก้ไขอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะส่วนถ้าการ relax ก็จะเป็นส สบายๆค่ะ คือเวลาทำงานเราไม่ได้ fix อะไรขนาดนั้น ก็คือคุยเล่นกันได้ทำงานไปด้วยถ้าช่วงไหนเครียดกันหน่อยก็คือต่างคนต่างทำงาน อาจจะไม่ได้มีการพูดคุยกัน แต่ว่าถ้าสมมุติว่างานไม่ได้ยุ่ง เราก็จะมีการคุยนู่นคุยนี่เรื่องทั่วไปอะค่ะ ก็จะประมาณนี้
ต่อไปก็มีหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการจ่ายเงินนะคะ หลังจากตรวจสอบเอกสารแล้วเราจะทำการจ่ายเงินให้กับซัพพลายเออร์หรือพนักงานที่เบิกเงินมานะคะ ชื่อน้องนินะคะ จะดูแลเกี่ยวกับด้านการเงินนะคะ การทำจ่ายเงินนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนี้นะคะจากทีม Finance ค่ะ ก็หน้าที่หลักๆนะคะ ก็จะมีในส่วนของ Cash Management นะคะ ก็จะดูในเรื่องของการทำ Daily Cash ในแต่ละวันเพื่อหาว่าเงินสดของเราในบัญชีแต่ละวันเนี่ยเหลือกี่บาท แล้วก็สามารถใช้ได้กี่บาท แล้วก็จะเป็นในส่วนของการทำจ่ายเช็คค่ะ เช็คในที่นี้ก็มีทั้งเช็คแล้วก็โอนค่ะ ก็จะมีทุกวันแล้วก็ทุกรอบตามรอบดิวค่ะสำหรับบรรยากาศในการทำงานก็ค่อนข้างที่จะชิลๆนะคะ เนื่องจากว่าทีมเราจะไม่ได้เคร่งในเรื่องของงานสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือเป็นงานเอกสารเนี่ยถูกต้องส่งมาถูกต้องอยู่แล้วนะคะ ก็มีหน้าที่จ่ายไปตาม process ปกติค่ะ ชิลๆสนุกสนานค่ะ ในช่วงบ่ายก็จะมีการเมาท์มอยกันบ้างค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
หมอมอยเกี่ยวกับเรื่องงาน
ใช่เรื่องงาน <laughs> ก็จะมีแลกเปลี่ยนความรู้ในเรื่องการทำงาน
ค่ะ ค่ะ เพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคือน้องกระต่ายนะคะ เป็นในส่วนของแอดมินนะคะ อันนี้น้องกระต่ายแนะนำตัวเอง
สวัสดีค่ะ กระต่ายนะคะ เป็นแอดมินค่ะ หรือว่าธุรการนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะหน้าที่ของกระต่ายมีหลากหลายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูในส่วนของงานจัดซื้ออุปกรณ์สำนักงานประจำเดือนนะคะ หรือไม่ก็ดูในส่วนของเอกสารค่าใช้จ่าย ดูในเรื่องของ petty cash นะคะรวบรวมใบเสร็จต่างๆ ส่งเบิกพี่บัญชี หรือว่าค่าใช้จ่ายประจำเดือนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเบิกพี่บัญชีประจำเดือนทุก ๆ เดือนค่ะ บรรยากาศในทีมก็คืออบอุ่นมากค่ะ พี่เพนเหมือนคุณแม่ที่อบอุ่นให้ความรู้ต่างๆ ปรึกษาได้อะไรนี้ในส่วนของงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่ๆคนอื่นก็แบบสามารถปรึกษาเรื่องงานได้ทุก ๆ คนเลยค่ะ
พี่เพนครับถ้าเกิดสมมุติมีน้องใหม่เข้ามาในทีมพี่เพนนะครับพี่เพนคาดหวังอะไรกับน้องใหม่บ้างครับ
หนึ่งเลยก็คือมีความ active ในการทำงาน active แล้วก็ positive ในเรื่องของการทำงานนะคะ คือเราต้อง positive ในที่นี้หมายความว่าคิดบวกทุกอย่างต้องทำได้ เดิมเนี่ยเราอาจจะยังเป็นระบบเก่าอยู่ แล้วตอนนี้เรากำลังมีปรับปรุงระบบ เราก็เลยต้องคิดบวกว่าเฮ้ยเราต้องทำให้ได้
แล้วพี่เพนมีกิจกรรมยามว่างของทีมบ้างไหมครับ
กิจกรรมยามว่างอาจจะยังไม่มี เนื่องจากเป็นการเซตระบบใหม่ของเราด้วย แล้วก็เอกสารเก่ายังมีค้างอยู่ การเซตระบบของเราก็คืออาจจะเอางานเก่าขึ้นมาเคลียร์ ถ้าเราเคลียร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อไปเราก็จะทำงานเป็นระบบมากขึ้น แล้วก็เราก็อาจจะจัดเวลาทำกิจกรรมยามว่างของทีมที่มัน relax กว่านี้ค่ะ
สามสองหนึ่ง action
ทีมบัญชีการเงินยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ